ผมชื่อลุงคำมี อายุ 60 กว่าปีแล้ว สมัยหนุ่มๆ ผมก็คนหนึ่งที่เข้าป่าล่าสัตว์เป็นว่าเล่น ป่าแถวบ้านผมเนี่ย ผมเดินมาหมดทุกซอกทุกมุมแล้ว แต่มีป่าอยู่แห่งหนึ่งที่ผมไม่กล้าเฉียดเข้าไปใกล้อีกเลย จนถึงทุกวันนี้ ป่านั้นก็คือ ป่าห้วยฮ้อง ป่าห้วยฮ้องเป็นป่าดิบลึกรกทึบ อยู่ทางทิศเหนือของหมู่บ้านเรา สมัยก่อนอุดมสมบูรณ์มาก ใครๆก็เข้าไปหาของป่ากัน แต่ก็มีเรื่องเล่าขานกันมานาน ว่าป่าห้วยฮ้องมันมีผีป่าดุร้ายมาก ใครเข้าไปก็มักจะเจอดีกลับมา บางคนก็ถึงกับเอาชีวิตไปทิ้งไว้ในนั้นเลย ตอนหนุ่มๆ ผมก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ คิดว่าคนแก่คนเฒ่าก็แค่ขู่ให้กลัวเฉยๆ แต่พอเจอมากับตัวเท่านั้นแหละ ถึงได้รู้ว่าเรื่องผีป่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 30 ปีก่อน ตอนนั้นผมยังหนุ่มแน่นกำลังคึกคะนอง อยากจะพิสูจน์ว่าป่าห้วยฮ้องมันมีผีจริงหรือเปล่า ผมก็เลยชวนเพื่อนสนิทอีกสองคน ชื่อไอ้จ่อยกับไอ้แก้ว เตรียมตัวจะเข้าไปล่าสัตว์ในป่าห้วยฮ้องกัน ก่อนจะเข้าป่า ผมก็ไปหาพ่อเทน ซึ่งเป็นคนแก่ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ พ่อเทนท่านก็ทักท้วง บอกว่าอย่าเข้าไปเลยป่าห้วยฮ้อง มันอันตราย ผมก็บอกพ่อเทนไปว่าไม่เป็นไรหรอก ผมจะเข้าไปแค่2-3 วัน เดี๋ยวก็ออกมา พ่อเทนท่านก็ส่ายหน้า แล้วก็ให้พระเครื่องมา3 องค์ บอกว่าให้พกติดตัวไว้ จะได้คุ้มครอง พอรุ่งเช้าเรา3 คนก็ออกเดินทางเข้าป่าห้วยฮ้องกัน เตรียมพร้อมทั้งปืน มีด ข้าวสาร เกลือ แล้วก็อุปกรณ์ทำครัวอื่นๆ อีกนิดหน่อย ตอนแรกๆ ทุกอย่างก็ปกติดี เราเดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆ มองหาร่องรอยของสัตว์ป่าต่างๆ แต่ก็ไม่เจออะไรเลย พอตกเย็นเราก็ตัดสินใจตั้งแคมป์พักแรมกัน ใกล้ๆกับลำธารเล็กๆ แห่งหนึ่ง เราก่อไฟ หุงข้าวทำกับข้าวกินกัน พออิ่มท้องก็เริ่มนั่งคุยกันเรื่องผีป่า ไอ้จ่อยกับไอ้แก้ว มันก็เริ่มทำท่ากลัวๆ ผมก็เลยหัวเราะเยาะ บอกว่าอย่าไปกลัวเลย ไม่มีอะไรหรอก คืนนั้นผมนอนไม่ค่อยหลับ รู้สึกเหมือนมีอะไรจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ผมพยายามมองไปรอบๆ ก็ไม่เห็นอะไร นอกจากความมืดมิดกับต้นไม้สูงใหญ่ที่ล้อมรอบตัวเราไว้ ผมพยายามข่มตาให้หลับ แต่ก็หลับหลับตื่นตื่นอยู่ตลอด พอใกล้สว่าง ผมได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนเสียงคนกระซิบเบาๆ มาจากในป่า ผมพยายามตั้งใจฟัง แต่ก็จับใจความอะไรไม่ได้ ผมก็เลยสะกิดไอ้จอยกับไอ้แก้วให้ตื่น แล้วบอกว่าได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า ไอ้จอยกับไอ้แก้ว มันก็ตั้งใจฟังอยู่สักพัก แล้วก็บอกว่าไม่ได้ยินอะไรเลย ผมก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้ว ว่าทำไมถึงได้ยินอยู่คนเดียว พอรุ่งเช้าเราก็เก็บข้าวของแล้วออกเดินทางกันต่อ วันนี้เราตั้งใจว่าจะเดินให้ลึกเข้าไปในป่าอีก เพื่อตามหาร่องรอยของสัตว์ป่า ระหว่างทางเราก็เจอแต่ร่องรอยเก่าๆ ไม่เจออะไรใหม่ๆ เลย พอตกเย็นเราก็ตั้งแคมป์พักแรมกันอีกคืน คืนนี้ผมรู้สึกว่าบรรยากาศมันวังเวงกว่าเมื่อคืนที่แล้วมาก ผมรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรที่ไม่ดีกำลังจะเกิดขึ้น คืนนั้นผมนอนไม่หลับเลย ผมได้ยินเสียงกระซิบดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมันกำลังเข้ามาใกล้ตัวผมมากขึ้น ผมรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว ผมพยายามมองไปรอบๆ ก็เห็นแต่ความมืดมิด แล้วจู่ๆ ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินเข้ามาใกล้ๆ แคมป์เรา ผมสะกิดไอ้จ่อยกับไอ้แก้วให้ตื่น แล้วกระซิบถามว่าได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า ไอ้จ่อยกับไอ้แก้วมันก็บอกว่าไม่ได้ยินอะไรเลย ผมเริ่มใจไม่ดีแล้ว ผมรู้สึกว่าเรากำลังเจออะไรบางอย่างที่ไม่ปกติ ผมคว้าปืนขึ้นมาแล้วค่อยๆ เดินออกไปดูรอบๆ แคมป์ ผมส่องไฟฉายไปตามต้นไม้ต่างๆ แต่ก็ไม่เห็นอะไรเลย ทันใดนั้นเอง ผมก็เห็นเงาตะคุ่มๆ เคลื่อนไหวอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ผมรีบยกปืนขึ้น เล็งไปที่เงาตะคุ่มนั้น แล้วตะโกนถามว่าใคร เงาตะคุ่มนั้นไม่ตอบอะไร แต่ค่อยๆ เคลื่อนตัวออกมาจากหลังต้นไม้ใหญ่ ผมถึงกับต้องเบิกตากว้างเมื่อเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้า สิ่งที่ผมเห็นมันไม่ใช่คน แต่มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่รูปร่างแปลกประหลาด มันสูงใหญ่ ผิวหนังสีดำ มีขนยาวรุงรัง ดวงตาสีแดงก่ำ จ้องมองมาที่ผมอย่างดุร้าย ผมตกใจมากจนแทบจะทำปืนหลุดมือ ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิต ผมรู้ทันทีว่าสิ่งนี้แหละคือผีป่าที่ชาวบ้านเขาเล่าขานกันมา ผีป่าตัวนั้นคำรามออกมาเสียงดังแล้วพุ่งเข้าใส่ผม ผมรีบเหนี่ยวไกปืนยิงสวนออกไปทันที เสียงปืนดังสนั่นป่า ผีป่าตัวนั้นล้มลงไปกองกับพื้น แต่ก็รีบลุกขึ้นมาใหม่ แล้วพุ่งเข้าใส่ผมอีกครั้ง ผมยิงปืนใส่มันอีกหลายนัด แต่มันก็ไม่สะทกสะท้านเลย มันกระโจนเข้าใส่ผม แล้วใช้มือใหญ่ๆ ของมันบีบคอผม ผมรู้สึกหายใจไม่ออก หน้ามืดตาลาย ตอนนั้นเอง ไอ้จ่อยกับไอ้แก้วก็วิ่งเข้ามาช่วยผม พวกมันช่วยกันดึงผีป่าตัวนั้นออกจากตัวผม แต่ก็สู้แรงมันไม่ได้ ผีป่าตัวนั้นสะบัดพวกมันกระเด็นไปคนละทิศละทาง ผมพยายามลุกขึ้นสู้ แต่มันก็จับตัวผมไว้ได้
แล้วยกผมขึ้นสูง ผมรู้สึกเหมือนกระดูกจะแตก ผมพยายามดิ้นรนสุดชีวิต แต่ก็ไม่สามารถหลุดพ้นจากการจับกุมของมันได้ ทันใดนั้นเอง ผมก็นึกถึงพระเครื่องที่พ่อเฒ่าให้มา ผมรีบคว้าพระเครื่องในกระเป๋าเสื้อออกมา แล้วชูขึ้นเหนือหัว พร้อมกับท่องบทสวดที่เคยได้ยินพ่อเฒ่าสวดให้ฟัง พอผมท่องบทสวดจบ ผีป่าตัวนั้นก็ส่งเสียงร้องโหยหวนออกมา แล้วปล่อยตัวผมลงพื้น มันทรุดตัวลงไปกองกับพื้น แล้วค่อยๆ สลายหายไปต่อหน้าต่อตา ผมทรุดตัวลงนั่งกับพื้น หายใจหอบถี่ๆ ผมมองไปรอบๆ ก็เห็นไอ้จ่อยกับไอ้แก้วนอนสลบอยู่ ผมรีบเข้าไปดูอาการของพวกมัน โชคดีที่พวกมันแค่สลบไปไม่ได้เป็นอะไรมาก พอพวกมันฟื้นขึ้นมา เราก็รีบเก็บข้าวของแล้ววิ่งหนีออกจากป่าห้วยฮ้องกันอย่างไม่คิดชีวิต เราวิ่งกันจนถึงหมู่บ้านถึงได้หยุดพัก หลังจากวันนั้นผมก็ไม่กล้าเฉียดเข้าไปใกล้ป่าห้วยฮ้องอีกเลย ผมรู้แล้วว่าเรื่องผีป่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ มันเป็นเรื่องจริงที่ผมเจอมากับตัว ไอ้จ่อยกับไอ้แก้วก็เหมือนกัน พวกมันเข็ดขยาดไปเลย ไม่กล้าเข้าป่าอีกเลยจนถึงทุกวันนี้ เรื่องที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผม ผมไม่ได้แต่งเติมอะไรเลย ผมอยากจะเตือนทุกคนว่าอย่าประมาทกับเรื่องลี้ลับ เพราะบางสิ่งบางอย่างมันก็เกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ ป่าห้วยฮ้องก็ยังคงเป็นป่าที่น่ากลัวและลึกลับต่อไป ผมไม่รู้ว่าในป่าแห่งนั้นยังมีผีป่าอาศัยอยู่หรือไม่ แต่ผมก็ไม่อยากจะรู้ ผมขออยู่ห่างๆจากป่าแห่งนั้นดีกว่า หลังจากเหตุการณ์นั้น ผมก็หันมาทำบุญทำทานมากขึ้น ผมเชื่อว่าการทำความดีจะช่วยปกป้องเราจากสิ่งชั่วร้ายได้ ผมหวังว่าเรื่องราวของผมจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับทุกคนได้ อย่าประมาทกับสิ่งที่เรามองไม่เห็น เพราะบางทีสิ่งที่เรามองไม่เห็น อาจจะกำลังจ้องมองเราอยู่ได้ นอกจากเรื่องราวของผมแล้ว ในหมู่บ้านของเราก็ยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับป่าห้วยฮ้องอีกมากมาย หลายเรื่องก็สยองขวัญกว่าเรื่องของผมเสียอีก มีเรื่องเล่าว่ามีคนเข้าไปหาของป่า แล้วหลงเข้าไปในป่าลึก หาทางออกไม่ได้ สุดท้ายก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย บางคนก็ว่าเขาโดนผีป่าจับตัวไป บางคนก็ว่าเขาเสียชีวิตอยู่ในป่า มีเรื่องเล่าว่ามีคนเข้าไปล่าสัตว์ในป่าห้วยฮ้อง แล้วยิงสัตว์ป่าตาย พอจะกลับบ้านก็เจอผีป่ามาขวางทางไม่ให้กลับ ผีป่าบอกว่าสัตว์ป่าตัวนั้นเป็นลูกของมัน ต้องเอาชีวิตมาแลก มีเรื่องเล่าว่ามีคนเข้าไปตัดไม้ในป่าห้วยฮ้อง แล้วตัดต้นไม้ใหญ่ที่ผีสิงอยู่ พอตัดเสร็จก็เกิดอาเพศ ฟ้าผ่าลงมาใส่เขาตายคาที่ เรื่องเล่าเหล่านี้ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวป่าห้วยฮ้องมาก ไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่าแห่งนั้นอีกเลย แต่ก็ยังมีคนบางกลุ่มที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ พวกเขาคิดว่าเรื่องผีป่าเป็นแค่เรื่องงมงาย ที่คนแก่คนเฒ่าสร้างขึ้นมาเพื่อขู่ให้คนกลัว คนกลุ่มนี้มักจะเข้าไปหาของป่าหรือล่าสัตว์ในป่าห้วยฮ้องอยู่เสมอ พวกเขาบอกว่าไม่เคยเจออะไรเลยในป่าแห่งนั้น แต่ผมก็อยากจะเตือนพวกเขาว่าอย่าประมาท เพราะบางทีสิ่งที่เรามองไม่เห็น อาจจะกำลังจ้องมองเราอยู่ได้ ป่าห้วยฮ้องก็ยังคงเป็นป่าที่น่ากลัวและลึกลับต่อไป ผมไม่รู้ว่าความจริงในป่าแห่งนั้นเป็นอย่างไร แต่ผมก็ไม่อยากจะรู้ ผมขออยู่ห่างๆจากป่าแห่งนั้นดีกว่า เรื่องราวที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผม ผมไม่ได้แต่งเติมอะไรเลย ผมอยากจะเตือนทุกคนว่าอย่าประมาทกับเรื่องลี้ลับ เพราะบางสิ่งบางอย่างมันก็เกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ ผมหวังว่าเรื่องราวของผมจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับทุกคนได้ อย่าประมาทกับสิ่งที่เรามองไม่เห็น เพราะบางทีสิ่งที่เรามองไม่เห็น อาจจะกำลังจ้องมองเราอยู่ได้ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เข้าไปในป่าห้วยฮ้องอีกเลย แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นในป่าแห่งนั้น ก็ยังคงติดตาตรึงใจผมอยู่เสมอ ผมไม่เคยลืมเหตุการณ์ที่ผมได้เจอผีป่าเลย มันเป็นประสบการณ์ที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของผม ผมหวังว่าทุกคนที่ได้ฟังเรื่องราวของผม จะได้ข้อคิดอะไรบางอย่างกลับไป ผมอยากให้ทุกคนเชื่อในเรื่องลี้ลับ แต่ก็อย่าให้งมงายจนเกินไป จงใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง เพราะบางทีสิ่งที่เรามองไม่เห็น อาจจะกำลังจ้องมองเราอยู่ได้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการทำความดี เพราะการทำความดีจะช่วยปกป้องเราจากสิ่งชั่วร้ายได้ ขอให้ทุกคนโชคดี